สวัสดีครับ STEEL Review Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาสำหรับคนที่เจอปัญหา Facebook ล็อกและแจ้งว่าให้ทำการยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้นนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะแก้ไขปัญหาได้ยังไงบ้างนะครับผมวิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ ถ้าเข้าทางมือถือตอนนี้จะเข้าไม่ได้นะครับผมเราจะต้องกลับไปที่อุปกรณ์ที่เราเคยล็อกอินก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เครื่องคอมพิวเตอร์ หรือว่าที่มือถือเครื่องอื่นๆ ที่เราเคยล็อกอินไว้นะครับ ก็ให้กลับเข้าไปที่ Facebook นะครับผม แล้วก็แตะไปที่คำว่าเริ่มต้นใช้งานนะครับ แล้วก็แตะไปที่คำว่าแก้ไขเดี๋ยวนี้ และแตะไปที่คำว่าเปิดใช้งาน ต่อมานะครับก็ให้เราเลือกวิธีการยืนยันตัวตนนะครับ อันแรกก็จะเป็นการยืนยันตัวตนผ่านแอปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่แอป Google นะครับ หรือว่าแอป Duo นะครับผม อันที่สองก็จะเป็นการยืนยันตัวตนผ่านข้อความ เอส เอ็ม เอส นะครับ หรือว่าเลข โอ ที พี นั่นเองนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นคีย์รักษาความปลอดภัยนะครับ เราจะต้องนึกให้ออกนะครับผมว่าเราเนี่ยได้เคยเลือกวิธีการยืนยันตัวตนแบบไหนไว้นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่นะครับจะเลือกวิธีการยืนยันตัวตนด้วยข้อความ เอส เอ็ม เอส นะครับ เดี๋ยวผมจะแตะเลือกไปที่ข้อความ เอส เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็แตะไปที่ดำเนินการต่อนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้กรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราลงไปที่ช่องนี้นะครับผม เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้แตะไปที่คำว่าดำเนินการต่อนะครับผม ต่อมานะครับ ระบบก็จะส่งรหัส โอ ที พี นะครับผมไปที่ เอส เอ็ม เอส ของเรานะครับ ก็ให้นำเลข โอ ที พี ที่เราได้รับนะครับ มากรอกช่องนี้นะครับ แล้วก็แตะไปที่คำว่าดำเนินการต่อนะครับผม โอเค ยืนยันตัวตนเรียบร้อยนะครับ แตะที่คำว่าเรียบร้อยนะครับ แตะที่คำว่าไม่ใช่ตอนนี้ แตะที่คำว่าเรียบร้อย หลังจากนั้นก็เรารอสักครู่นะครับ อ่า ตอนนี้เราก็เข้าสู่ Facebook หลักของเราได้แล้วนะครับผม สามารถเข้าใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองเข้าที่โทรศัพท์มือถือของเราดูนะครับ หลังจากที่เรายืนยันตัวตนภายในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าท่านใดที่เคยล็อกอินเข้า Facebook ผ่านทางโทรศัพท์มือถือเครื่องอื่นๆนะครับ ก็ลองยืนยันตัวตนแบบนี้ดูนะครับผม หลังจากที่เรายืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาลองเข้า Facebook ภายในโทรศัพท์มือถือของเรากันดูนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เข้ามาใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะครับผม เข้ามาใช้ได้แล้วนะครับผม อ่า ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ยังไงก็ลองทำตามกันดูนะครับ